สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะวันนี้มาเปิดเงาะรุ่นใหม่ล่าสุดกันเลยลูกค้า มาดูเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เป็นเงาะสีทองลูกค้าดูใกล้ๆค่ะ เป็นเงาะจริงๆนะคะไม่ได้ปักนะคะไม่ได้ปักกันเลยไม่ได้ปักเลยดูค่ะดู
นี่ไม่มีรอยต่อนะครับ
ไม่มีรอยต่อนั่นเป็นของจริงนะคะนี่ เงาะรุ่นนี้ใส่เข่งนะคะ
กินให้ดู
อายุปีกว่าชิมให้เลยพี่น้องเออ กินกันเลย
ปีนต้นเงาะเลยนะครับ
กินกันเลยค่ะเด็ดกินกันมานี่เลยค่ะ ภาษาใต้คือเด็ดกินเลยค่ะสดๆเลยค่ะนี่ค่ะเป็นเงาะสีทองนะคะลูกใหญ่มากๆเลยนะคะนี่กินดูนะคะอร่อยไหม
อันนี้ก็เงาะโรงเรียน นี่นี่นี่
ว่านได้เร่งออกพี่น้องเออ
ที่
อ้าว
นี่
ต่อมาค่ะรุ่นนี้เลยค่ะ เป็นเงาะ
ดูดูเบสเบสเอามานี่หน่อยให้ลูกค้าดูจ๋าดิ
อืมตั้งเลยค่ะ
นี่ นี่ดูโคน
อันนี้ค่ะ เป็นเงาะโรงเรียนนาสารแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นชื่อว่าเป็นเงาะที่อร่อยที่สุดในโลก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 เลยค่ะพี่น้องค่ะ รุ่นนี้นะคะอายุปีกว่าแล้ว ลูกค้าไปปลูกดูดูลูกค้า ไม่ได้ติดนะคะนี่มาเลยค่ะเป็นลูกมาเลยค่ะ ชิมค่ะ เด็ดค่ะ นะคะ อันนี้เป็นเงาะโรงเรียนนาสารนะคะนี่เป็นเงาะสีทองนะคะ เดี๋ยวบอกก่อนเป็นบางต้นนะคะไม่ใช่ทุกต้นนะคะ
แต่ก็
เดี๋ยว
แต่ก็ถ้าท่านซื้อไปก็คือ
เป็นลูก
เป็นลูกแน่นอนนะครับเพราะน้องเอาออกมา
อร่อย
โอ้โห
เต็ม
ดูเบสเอาไป
เออมันจะไม่ได้ยินทำอย่างเงี้ย อืมนะคะอืมอร่อยมากเลย ลูกค้าดู
ดูโคนต้น
เป็นเฉพาะบางต้นนะคะเป็นเฉพาะบางต้นโอ้โห
ไปดูที่น้องเอามาโอ้โห
ลูกค้าดู
ให้ลูกค้าดู
ลูกค้าดู อืม สวยมากและใหญ่และแก่ค่ะลูกค้าที่แบบว่าไม่อยากรอนะเอาไปเลยค่ะเอาไปปลูกเลยค่ะดูลำต้นค่ะใหญ่สุดโลกบางอลังการล้านแปด นี่รุ่นนี้เลยนะคะ สวยมาก สวยมาก สวยจริงๆนะคะและก็เราจะมี
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นเขาพูดต่อไปพูดต่อไป
โอเคโอเค
มีแค่สิบต้นเท่านั้นแหละ
นี่นะคะนี่นะคะ
พาไปดูพาดูที่ขังไว้
ไปดูเลย ดูเลยค่ะ ดูเลยค่ะ
โอ้โหชนกระเด็น
เป็นเงาะโรงเรียนนาสาร
แล้วก็เงาะสีทอง
และก็เงาะสีทองนะคะขนาดอายุปีกว่าโหลำต้นใหญ่มากลูกค้าค่ะ
โอ้โห โอ้โห
อ๋อ
โอ้โห
จริงๆสวยจริงๆถ้าลูกค้าอยากให้เขาเตี้ยนะคะลูกค้าเด็ดตรงนี้ออกได้เลย
อ่าเอาเด็ดโชว์
เด็ดได้เลยนะคะ
เด็ดเลยนะครับเด็ดเลย
หักได้เลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะแตกพุ่มเองไม่ต้องกลัวนะครับ
หักไปเลย ยิ่งยิ่งหักยิ่งยิ่งแตกนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหานะคะยิ่งตักยิ่งแตกแล้วก็จะเป็นทรงพุ่มสวยนะคะอุ้ยตายปิดทางแล้วแม่
เดี๋ยวปิดทางเขาแล้วครับ
เดี๋ยวนะคะ
ให้น้องยกออกมา ต้นมันใหญ่มาก
ต้นใหญ่สวยนะคะ
ต้นมันใหญ่มากดูนะครับ
ถามว่าจัดส่งได้ไหมเดี๋ยวแอดมินดูก่อน
ได้เนาะ ได้บางต้นเราจะคัดแล้วก็ห่อไปแบบนี้เนาะ
ใช่ เต็งไอลักษณะพุ่มนี้จะประมาณนี้หมดไหม
หมดเลยแล้วก็มีต้นใหญ่กว่านี้ต้องเอารถมาเอา
ใช่แต่ว่าต้องเอาต้องต้องหารถมารับเองนะคะ
กินหน่อย
ลูกค้า ต้องมันต้องหารถมารับเองโอ้โหกินเงาะใต้อ่ะหืออร่อยจริงๆมันอร่อยจริงๆค่ะ อืม เป็นเงาะสีทองนะคะที่ที่หนูนั่งเนี่ย
เอาเข้าได้เลยเลย
ตอนนี้เป็นเงาะโรงเรียนนะคะ
เงาะโรงเรียนเงาะโรงเรียนนะครับเงาะโรงเรียนเงาะสีทอง
ราคาเท่าไหร่คะ ไปเลย
เปิดมา
ราคาเท่าไหร่ดี ราคาเท่าไหร่ดี
ก็น่าจะ หนึ่งพัน
แข่งละหนึ่งพันบาท
เออหนึ่งพันพอ
ขนาดแล้วโอ้เด็กกินอีกค่ะ
ท่านไปปลูกก็ท่านได้กินเลย
อร่อยมาก
ท่านไปปลูกก็ท่านได้กินเลย
ใครอยากได้ต้นนี้นะคะแอดมินขอกินหน่อยนะคะ
เออพอส่งไปเดี๋ยวลูกก็เหี่ยวนะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะอย่าเพิ่งเอาเข้าไปนั่นนะ อืม
โอเคนะ
อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆสนใจทักมาได้เลยเปิดขายออนไลน์หนึ่งพันบาท รุ่นนี้ ส่งทางรถเรือนเท่านั้นนะคะสวัสดีค่ะ